อย่าลืมปิดไมค์เลย
เออ
เอาเข้าห้องน้ำน้ำนอก
เอาของน้ำฟ้าวฟ้าวไหม
เข้าไปปั๊บ
เปล่าอะไร
แต่มันจะพูดแปะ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 
เอออะไรนี่ครับ
ขันอยู่ไสขันอยู่ไสบอกได้ไหมนะ
เออ
โมแมนปฏิบัติไม่อยู่ใส่ไม่
น้องมานะปิดไมค์ด้วยนะครับเอาในกลุ่มตัว
บอยได้ว่าขันดิไม่ใส่ไม่
ไม่แจ้งบ่
ว่าอายนี่ก็บอกให้น้องครับ
ห้องน้ำไม่แจ้งห้ามไม่
มันบ่มีน้ำบ่ไหลเขาไปเขาป้าก็เลยถามหาไม่
อ๋อ
เออ
มันแล้วดิ
ไม่
ห้ามไม่
ไม
ไม่นี่มันคือ่ได้หลายไม่ได้เนาะ
เออ
โอ้ย
บ่
อะไรครับ
อายหมายว่าปานนี้พี่จอร์จกินส้มตำนะแต่ว่าไม่นะ
เออ
เฮ็ด
เผ็ดนะ
เออเพชรนะ
ปิดไม่
ลืมปิดไมค์
ลืมพิมพ์ไม่อะดิ
มันจะสู้หาสู้หาดิ
เนี่ย
สู้หา
อายเราไปหาด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยว
ว่าผมไม่บ่เป็นไหมเราประเด็น มันผ่านที่อายแต่ว่าขอยืนยันไปแล้วมันยังบ่อนุมัติให้เพราะว่า มันนั่นหลายคลิปที่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ไม่อายมันก็เลยบ่อนุมัติเลย
ต้อง ของอาจจะลบของอาจจะลบไปเรื่อยๆแต่ว่าคันเขาบ่ทันได้เขาบ่รู้จักเขาบ่ลบทีเดียวมันก็เลยไปลบพร้อมกันแม่นบ่นี่หลายอัน
อืม
มันก็เลยสาย
แม่ตอนนี้มันอนุมัติแบบมันอนุมัติสั่งอะไรผมเลย
ค่อยๆอ๋ออนุมัติแล้วผ่านแล้ว
บ่
แม่นบ่ของอันบ่ทันแม่นบ่
ผมผ่านทุกอย่างแล้วแต่ว่าพ่อยืนยันไปอันนั้นแล้วพอยืนยันสองอะไรสองขั้นอ่ะ เราวันนี้มันบ่ได้เปิดสั่งรายได้ให้ไหมครับเพราะว่ามันยังติดลิขสิทธิ์อยู่
อ๋อแสดงว่า อาจารย์อำนวยแจ้งมาว่า ต้องไปลบลิขสิทธิ์ก่อนนะเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ยังไม่อนุญาต
แล้วนี่พ่อมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็ลบให้ละอาจารย์เพิ่นก็ลบให้แล้วผมก็อ่านยืนยันแบบไทยอันอิหยังก่อบัตรประชาชนไปแหม
ไทยประชาชนเพื่อนไอ้ก็เป็น
แต่มันบอกว่ามันปฏิเสธว่าซั่นว่า
ต้องลบก่อน
แม่นบ่ครับ
ไล่ลบเราจะไม่ลบคลิปนะเราจะแค่ไล่ลบ
เอ่อ
เสียงเฉย
แม่นๆครับ
ไล่ลบเสียงลบอย่างนั้นสิ
ผมเลยว่า มื้อนี้อั่นก็เลยว่าก็ย้านอั่นคุณลางยากเนาะก็เลยว่าก็ถามไอ้นนท์ดีกว่าไอ้นนท์มาอีกถามไอ้นนท์ดีกว่าแม่นครับ
เดี๋ยวไอ้เพจบ่อย่างไอ้เพจ
ไปได้นี่เฮาอ้ายี่
น ผู้หมันมือนี่อยู่นี่ตัว
โอ้ย
เว้ากันบักโดนไง
บ่ได้มาดอกอ้ายสิโดนๆเทื่อจั่งได้นำเขาเจ้าครับ
เนาะ
จั่งมีให้ครับ
น้องโบ๊ทใช้คำว่าโดนๆนะครับสำหรับเราก็ใช้คำว่าโดนโดน
โอ้ยไอ้นนท์ตัวแฮงไอ้นนท์ตัวแฮงหมาน
โอ้หลบทางก่อนหลบทางก่อน
มื้อ นี้ได้ทิปบ่
ได้ค่าเปลี่ยนมาบุ้ง
เออ มื้อนี้บ่ได้ทิปจักบาทเลยอ้าย
ขนมาลัยขนมาลัยขนมาลัยพี่น้องเขาสามเทียสี่เทียพี่น้องเขาเลยบ่อยู่น้ำ
แม่นครับ
บ่อยู่น้ำปั่นไหนแจ้งมา
มื้อนี้คือบ่ได้ทิปบ่ได้อีหลีเด้ออ้ายบ่ได้อีหลีเลย
ได้พอ200โอ้ได้ค่าเต้น
อ้าย 200ผมบ่ได้จักบาท
คันบ่มีนี่
คือบ่ได้เลยอีหลี
บ่มีนี่คือว่าอะไรมา
แม่นอันนี้ก็แม่เพิ่นโอนมาช่วยค่าน้ำมันไปมื้อนี้แหละไปเพชรบูรณ์
มันไกลมันไกล
ก็สิเบิดค่าน้ำมันพอดีครับ
แม่นมันไกล
ไปค่าน้ำมันมื้อนี้พอดี เอาถือว่ามื้อนี้บ่ได้บ่ไปหยังมื้อหน้าก็สิหมานอยู่ดอกผมว่า
แม่นเฮาก็มื้อได้มื้อบ่พี่น้องครับแต่ว่าพี่น้องก็
แม่นมื้อได้มื้อบ่ล่ะครับ
ถ้าผู้ใดอยากส่งกำลังใจทางออนไลน์ก็
แม่นครับ
ยินดีครับเพราะว่า เฮาบ่ได้เอาไปใช้ครับพี่น้อง
น้ำมัน
แม่นเฮาเอามาบริหารในการทุกมื้อนี่ครับเดินทางทุกมื้อครับพี่น้อง
มื้อนี้4ชั่วโมงเด้อ้ายขับรถแม่นบ่
4 ชั่วโมง
ผมว่าบ่ไหวก็สินอนก่อน
สู้ๆอ้ายอาจจะจอดเพราะว่าอ้ายก็ลากมาตั้งวันนี้แล้ว
จอดนอนก่อนล่ะ อืมเป็นไงมันไหวไปงานนอก
ไม่งานอย่างนั้นมัน เฮาสิไปบ่นั่นดอก
ที่ผมก็สิลาเด้วันที่ 2กับวันที่10นี่
งานพิเศษ
ลาไปอีกแล้ว2กับ10
อันนี้เป็นงานเก่าที่เราไปหรือ
แม่นงานเก่าที่เราไป
มา งานเก่าตัวนี้
ก็เลยสิแล้วเบิดแล้วล่ะ เอาไอ้นนท์นะครับผม
โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ยสวัสดีนะครับ คุณนะ
โชคมันหมานน้องชายมา
เบิ่งแย่งไงเด้ออ้ายเอ้ย
ถือว่ามาพร้อมกันเบิ่งแยงกันครับพี่น้องเบิ่งแยงกันนะครับผม
ครับ
จักหน่อย
ว่าสิ้นเดือนนี้ผมก็สิเอารถไปจอดไว้แล้วเด้
ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้สิตูดใกล้สิตูดเดี๋ยวรถคันเดียวกันไปนำกันแล้วล่ะอีหลีครับเพราะว่าค่าน้ำมันนี่มันอาจจะหนักๆเลยล่ะ
เอ้ยว่ะ สิ้นเดือนนี้ผมสิเอารถไปจอดเรือนแล้วให้แม่มาเอาไปเพราะว่าบ่ไหว <laughs> ขับรถอันนั้นแหละบ่ไหวขับรถอันดับสองบ่ไหวค่าน้ำมัน
บ่ค่าน้ำมัน
แม่น
โอเคครับพี่น้อง
ก็เลยว่าสิเอาไปจอดไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้อง FC หลาย
ครับผม ครับ
นะครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เราทีมงานสาวน้อยเป็นกำลัง
ครับผม
ใจกับน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคน
ฝากช่องพี่นนท์นำเนาะนะครับผมช่องอ้ายนำนะครับผม
ฝากช่องอีกหนึ่งรอบแล้วกันกับน้องโบ๊ท
ครับผมก็ช่องโบ๊ทวรรณภูมิลำเพลิน Official นะครับผมฝากพ่อแม่ทางช่องไอ้นนท์นำเด้อนะครับผมซอยกด
ครับ
ไลค์กด Subscribe นะครับผมซอยเบิ่งให้นำกันละกันเนาะเป็นกำลังใจให้อ้ายนะครับผมตั้งใจกันกันแล้วกันครับ
ฝากช่วยความกดไลค์กดติดตามน้องชายนำแน่เด้อครับเป็นกำลังใจ
ครับ <laughs>
สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง
สัมโพอันมันยอดวิวบ่ขึ้นยอดคนติดตามบ่ขึ้นญ้อนว่ามันติดลิขสิทธิ์อ้ายแล้วมันปิดกั้น
มาก ครับ ดีครับ
ผมก็หัวแต่รู้
มันก็มีส่วน
แม่น
มันมีส่วนคือ
คือมันอยู่ก็คืออยู่ชะงักเลยแหม
จากคนดูเราประมาณหลักเกือบพันก็พันกว่าๆอาจจะเป็นหลัก ร้อย200นิดๆมันสิมักไปเป็นจั่งซั้น
แม่นครับอ้าย
มันก็มีส่วนหลายอย่างเราจั่งคุยกันเรื่องลึกๆอีกเพราะว่ามันหลาย
พอแล้วโอ้ มันเป็นอิหยังไปพอมารู้แล้วจั่งอ๋อแม่น
มันต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งหรือว่า มันสิอันใดอันอย่างหนึ่งมากเกินไปบ่ได้
แม่น
มันแต่ลงคลิปอะลงได้ตลอดอะแหละแต่ว่ามันสิมีอีก
อืม
ค่อยว่ากันได้เถอะ
นั่นแหละ ครับโอเคอ้ายเดี๋ยวผมไปหามื้ออื่นพู้นล่ะมื้อหน้าอ้ายไปนอนหน้างานบ่หรือจั่งใด
โอเค บ่แน่ใจครับไปเมียอ้ายก็จอด
เหรอ
แม่น พาอ้ายจับไปก็โตนกับหลังรถได้บ่มีปัญหา
ครับ
โอเคครับพี่น้องบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้ายขอบคุณครับผม ไปต่อเอ้าอ้ายเดินทางปลอดภัยครับพ้อกันหน้างานเนาะเอ้า
ไปต่อไปต่อไปต่อครับผมเช่นกันเช่นกันบ๊ายบาย
ครับผม เจอกันหน้างานครับบัดนี้ อ๋อ เอากุญแจไปใส่เลยนะ พระเอกรถไปไหนเนาะพระเอกรถไปเนาะ ฮะ ก็บ่น่าถามเนาะโอม <laughs> ก็บ่น่าถามเนาะให้ไปเป็นหมู่ว่าซั่น สู่มาแล้วมันสองคนแหม
ทางผู้เดียวแล้วเนาะสวยผู้เดียว ฮ้อนคัก
เอาเลยนะ อะไรครับ อะไรครับ คือเป็นตาเมากว่าหมู่แต่พูดเสือสีชมพูไหมครับ เอา 6 นาทีแล้วครับแม่ๆครับผม เอ้าคลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันครับผมเดินทางต่อครับแม่วันนี้ครับ จำฝากสีแจงหัวดีเดินทางต่อไปเพชรบูรณ์วันนี้ ขับรถ4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบ5 ชั่วโมงเลยเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันครับ